ตีท้ายครัว
ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
มันไม่เอา
แม่
ของจากจีนมึงเอาอะไรมาก อะไรอะ
อยากรู้ว่ารู้จักกันได้ยังไง
เรารู้จักกันได้ไงวะพี่
ต้น
ฉันนึกออกแล้ว
ต้นรักมันเกิดได้ยังไงครับแม่ใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่แม่บอก
ตอนเขียนหนังสือเล่มแรกเนอะแล้วก็จะมีประวัติตอนท้ายให้เขียนชื่อของเรานามสกุลของเราแล้วเราก็เขียนแบบว่านามสกุลที่อยากใช้ฉัตรบริรักษ์
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วแล้วทีนี้ผมก็มารู้เห็นที่หลังเหมือนกันว่าเนี่ยพี่ป๋อมแปมเขียนอย่างนี้ แต่เราก็นึกย้อนไปว่าเอ๊ะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอ่ะเพิ่งไปเจอเขามาเองตอนนั้นน่ะก็ยังบอกว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นเจอเราเขาก็ไม่เห็นจะมีท่าทางอะไรที่แบบ
ก็ต้องเขินเนาะ
ไม่ใช่เราก็ไม่ได้เป็นคน
โอ๊ย
เราก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่า
เราก็ต้องสงวนท่าที
ใช่ว่าเราต้องวิ่งเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่นึกออก
ตามขนาดนั้น
เอออ่ะแล้วยังไง
หลังจากนั้นก็เลยพอมาเจอก็เลยแบบ
ก็เลยเริ่มมาเจอกัน
ก็เลยแบบเออ
อ๋ออิงแอบเลยเหรอ หรือยังไงเนี่ยฉันจะสรุปได้ไหม คุณเจอกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวก็อย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าบางคนแบบขี้แกล้งขี้แซวอะไรเงี้ยบางทีแกล้งแบบเชื่อเชื่อไหมเคยแบบฉี่จะแตกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูหนูเนี่ยเป็นคนขี่จักรยานใช่ป่ะแล้วในซอยแถวสุขุมวิทเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเออมันก็กลางเมืองจริงแต่มันก็ไม่ใช่ทุกซอยมีไฟอ่ะแบบวันนั้นก็คือขี่จักรยานไปไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ขี่เข้าซอยคือเออบางขี่มันก็มืดๆแต่นี่ก็รู้สึกได้แล้วว่าคือมันมีรถขับตามคืออ่ะพอขับขับตามเราก็รู้แหละเราก็ไปจักรยานแบบจักรยานแม่บ้านน่ะมีตะกร้าเงี้ยก็เอาก็คงขับช้าเงี้ยก็เลยหลบซ้ายให้เพื่อให้เขาแซงไปนี่ก็ไม่แซง
ก็แต่จี้
ก็ใช่ขับต่อเอาพอไม่แซงแล้วก็ขับต่อตอนนั้นก็ละมึงมีเวลาประมวลผลสองวิกูจะลงแบบสปินตัวเองอย่างเงี้ยด้วยจักรยานแม่บ้าน
หรือว่า
จะลงเมื่อกี้หรือจะแบบถ้าลงมาแล้วเขาแบบตามทันจะอย่างไรในใจคือแบบพยายามซ้อมเสียงกะกะกรีดให้ให้แถบสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนั้นตื่นให้หมดเลยปรากฏว่าเนี่ยสักแป๊บนึงเราได้ขี่ไปขี่คิดไปเนี่ยโอ้รถก็มาทาบแล้วก็ก็น้าป๋อมแปมอ๋อเป็นวันใหม่ เจะเป็นเสียงวันใหม่ที่อีตาคนนี้คือหลอกชี้ตูดอยู่ อยู่ตั้งนานตอนนั้นแบบ เอาละโว้ยยังไงวะไอ้พวกปุ๊บแบบอุปกรณ์ทำครัวทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้ากะเคลี้ยงทิ้งก่อนแล้วสปินเลย
นี่บ้านป๋อมแปมอันใหม่แกเป็นคนไปป้ายยาให้นางทำบ้านหลังใหญ่ๆนั่นนะหรอ
ผมทำให้เอง
นี่นะให้
เป๊กเป็นคนทำใช่ไหม
จะมีโจทย์กี่คนพี่ไม่มีทางที่แบบคนจะให้เราทำบ้านหรือทำห้องคอนโดให้อะแล้วให้เวลากี่วันรู้ป่ะปกติมันต้องสองเดือนสามเดือนถึงจะเสร็จใช่ป่ะคอนโดเป๊กพี่ขอแบบ สิบห้าวันได้ป่ะทำให้เสร็จจะบ้าแล้ว
แล้วแกทำให้เขาเสร็จ
บ้าบอคอลลาเจนเซ็ตแล้วแบบก็ต้องเร่งแบบเร่งอะไร
ถูกต้องก็มันก็จะมีกระเบื้องหลายอันที่ว่างเฉยๆไม่ได้ติดกาว
เวลาไม่เหลือแต่ว่าเกือบเสร็จทั้งหมด
วางวางถ่ายรูปไปก่อน
ท้ายอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราสงสัยมากเลย
แล้วหนุ่มจะไปไหน
คุณกรรชัยไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยไปเดินหากันนะ
ไปหาไหมอาจจะ
เออไปดูกันหน่อยดีกว่า
แต่ว่าคุณเป๊กกับคุณป๋อมแปมมาให้เขากินบัวลอย
กินบัวลอย
กินบัวลอย
กินบัวลอยเพื่อนยาก
กินกินแล้วกินแล้วก็ได้กันไปเลยนะยกให้
ยกให้คุณผู้ชมเขาบอกยกให้แต่ยกให้แปลว่าเขาต้องเป็นของแบบเป็นเจ้าของ
ความไม่ต้องตีความ
เออ
ไม่บอยจะถามว่าทั้งงานละครงานพิธีกรบอยแทบไม่มีวันว่างเลยอ่ะแล้วมีเวลาดูแลตัวเองยังไง
ก็มีวันว่างบ้างหาเวลาออกกำลังกายบ้างหลักๆก็คือไปฟิตเนสไปเล่น wakeboard ไปเล่น surf อะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งกิจกรรม outdoor แดดน้ำอะไรเอาหมดเพราะฉะนั้นผมก็จะมีตัวช่วยที่จะมาป้องกันผิวของผมครับก็คือนี่เลยครับกันแดดเซียโร่คือผมเนี่ยเป็นคนที่ผิวอ่ะค่อนข้าง sensitive กับแดดนิดนึงพอออกแดดเจอโดนแดดแป๊บนึงก็ผิวจะแดงแดงแล้วก็จะไหม้ burn นะครับผมทีนี้พอมาใช้ครีมกันแดดเซียโร่เนี่ยเป็นครีมกันแดดที่กันแดดได้จริงทาไปยังไงก็ไม่ไหม้ไม่ burn นะครับผมก็อันนี้คือกันแดดจริงนอกจากกันแดดแล้วก็ยังกันน้ำด้วยก็ใช้แล้วก็ถูกใจมากนะครับพอใช้แล้วก็แนะนำให้คนอื่นใช้ด้วยครับ
แม่มาพอดีเดี๋ยวถามแม่เลยดีกว่า
คุณแม่
มาขายของให้หน่อยมาขายของให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวให้แม่ช่วยขายของด้วย
ดีมากแม่ชอบมากเลย
ยังไงยังไงเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
สองปีมาแล้วเนี่ยก่อก่อสร้างซ่อมบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่อยู่กลางแจ้งบ้างอยู่ใกล้ๆละไอแดดบ้างต้องทาไว้ก่อนเลยมันมันไม่ไม่มันมันไม่เหนอะแล้วก็เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยหน้ามันจะดูสว่าง
อ๋อใช่เพราะว่า
สวยได้ทั้งวัน
คือคือที่หน้าสว่างอ่ะคือเป็นเป็น tone up ด้วยครับคือ tone up มันแปลว่าทาแล้วสว่างขึ้นสว่างขึ้นก็คือสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยที่สำคัญเลยอ่ะที่แม่ใช้อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาถ้าผมใช้อะไรอ่ะแม่ใช้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคุยกับที่บ้านไม่รู้เรื่องไงแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือครีมกันแดดตัวนี้ใช้แล้วหน้าไม่วอกเป็นครีมผิวเบานะครับเกลี่ยง่ายไม่เหนอะด้วยอ้าวให้ดูนี่ที่บอกว่า tone up นะครับอันนี้มือไหนแม่ทาข้างไหนแม่ทาข้างนี้
ใช่ไหม
อ่าใช่แม่ทาข้างนี้ผมทาข้างนี้นะฮะใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายอย่างที่บอกนะผมก็ใช้แม่ก็ใช้ที่บ้านก็ใช้นะฮะช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาก็จะบอกมาเลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องของการป้องกันเนี่ยสำคัญเท่ากับการบำรุงนะก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหลายคนก็มีคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไม่ได้ออกแดดครีมกันแดดจำเป็นไหม
จำเป็น
เพราะว่าชื่อมันชื่อครีมกันแดดแต่ความจริงแล้วอ่ะไม่ออกแดดก็จำเป็นนะฮะอย่างอยู่เนี่ยในห้องอย่างเงี้ยพวกแสงจากหลอดไฟแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ใช่มี ยู วี หมดตัวเซียโร่เนี่ยคือพอทาไปปุ๊บเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการดูดซับแสงสีฟ้าได้นะครับ
หรือแม้กระทั่งคุณไปทำองอาหารทำกับข้าวเนี่ยความร้อนก็ทำให้เป็นฝ้าได้เหมือนกัน
ถูกต้อง
นี่ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยต้องทำยังไงครับคุณบอย
ถ้าสนใจง่ายนิดเดียวครับก็คือ add ไลน์ไปเลยนะครับผมที่ at Cielo นะครับก็คือ at แล้วก็ C I E L O นะครับหรือว่าทุกคนสามารถสแกน คิว อาร์ code นะฮะหรือว่าโทรไปที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยครับผมแนะนำเลยฮะกันแดดที่กันแดดได้จริง
วันนี้ขอบคุณแม่มากๆที่ให้มาเปิดสตูดิโอใหม่ของแม่ขอบคุณคุณบอยด้วยครับ
ขอบคุณครับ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 
เรามาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะฮะบ่ายสองโมงสิบห้าดูช่องสามกดเลขสามสิบสามวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ